สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้นะผมจะเอานะครับมีดหมอ นะครับ มาให้พี่ๆทุกคนดูนะครับเผื่อ นะครับพี่ๆท่านใดนะฮะที่บ้านมีนะครับแล้วอยากจะขาย นะครับ สามารถติดต่อผมที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือจะโทรหาผมนะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด นะฮะ สอง สอง เก้า เก้า แปด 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 นะครับสำหรับมีดหมอนะครับ มีดหมอที่ผมรับนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูสองเล่มนี้ก่อนละกันนะครับ ก็นะครับ นะครับ มีดหมอนะฮะลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ มีดหมอเนี่ยนะครับ มีทั้ง นะครับ ด้ามงาฝักไม้นะครับ แล้วก็ด้ามไม้ ฝักไม้นะครับ แล้วก็มีด้ามงา ฝักงานะครับ เอาเป็นว่าถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ ที่บ้านมีลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ย นะครับไซส์เนี่ยมีขนาดตั้งแต่ เอ่อหกเจ็ดนิ้วนะครับ ไซส์เล็ก มีดปากกา นะครับ มีดหมอแบบขนาดไซส์ปากกา แล้วก็มีดแบบควานช้างขนาดใหญ่ นะครับ พี่ๆท่านใดมีนะครับ ของเก่าที่บ้านนะ สามารถติดต่อมาขายผมได้เลยนะครับ วันนี้ก็จะให้ดูนะครับ มีดหลวงพ่อกัน นะครับ นี่ นะครับ วัดเขาแก้วนะครับ แบบนี้ นะครับ อันนี้จะเป็นลายหน้าเกี้ยว นะครับ นะครับ ก็นะฮะผมต้องบอกก่อนว่ามีดหมอเนี่ยมีหมาอ่ามีหลายยุคมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อกัน นะครับ หลวงพ่อบุญมี หลวงพ่อกวย หลวงพ่อลุ่งนะครับ มีหลากหลายเกจิคณาจารย์มาก แล้วก็มีหลากหลายวัดมากนะครับ แต่ที่นะครับเล่นหาและมีราคานะครับ ก็จะเป็นอ่าหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อกัน หลวงพ่อลุ่งนะฮะ แล้วก็หลวงพ่อบุญมีไล่เรียงลำดับแบบนี้นะครับ นี่ นะครับ แล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับมีดหมอเนี่ยนะครับผมรับทุกสภาพนะครับ ลักษณะแบบเก่าๆเลยนะครับ มีรอยแตกรอยงาเยอะๆเนี่ยนะครับ สภาพแบบว่าผ่านการใช้ผ่านการ เก็บแบบว่าเก็บไม่ดีนะครับ หรือตกทอดมานะครับ แบบนี้ผมรับเช่าหมด รับเช่าทุกสภาพนะครับ แต่ก็ต้องดูว่าเป็นมีดหลวงพ่ออะไรนะครับ ก็จะไล่เช็คแล้วก็ตีราคาให้นะครับ นี่แบบนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู นะครับ แบบนี้นะครับจะเป็นงาเก่า งาเนี่ยนะครับ มันจะมีการแตกนะครับตามธรรมชาติ นะครับ เนื่องด้วย ตรงตรงเขาเรียกว่านะครับ ตรงด้านในเนี่ยมันจะมีการแบบว่านะครับใบมีดเนี่ยอาจจะเป็นสนิมนะครับ นะครับ นะฮะ เป็นสนิมมันก็เลยมีการดันนะฮะดันงาให้แตกแบบนี้นะครับ แบบนี้จะเป็น แตกธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีลักษณะที่แตกแบบแดงนะครับดำแบบ เยอะๆนะครับ แบบนั้นเผื่อพี่ๆท่านใดมีสามารถนำมาขายผมได้ นะครับ เนี่ยผมไปให้ดูประมาณนี้ อันนี้เป็นด้ามนะครับ ด้ามงา นะครับ นี่ นะครับ นี่ก็จะมี แหมแบบนี้นะครับ รัดนะครับ ตรงนี้ก็จะเรียกว่ากันนะครับ กันมีด นะครับ จะมีแหมรัดเพื่อความแบบว่าให้แน่นนะครับ นี่แบบนี้ นะครับ ก็เขาจะอ่าจริงๆเนี่ยเขาจะแยกตัวตัวใบมีดแล้วก็ด้ามมีดแยกกัน แล้วเขาก็จะเสียบไป แล้วก็จะเอาตัวที่เป็นเนี่ยนะครับ เนี่ย รัดกันเนี่ยให้ให้ให้แน่นนะครับ แบบนี้ นะครับ นี่ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อกันนะฮะ ไอ้หลวงพ่อกันนะโทษที นะครับ แบบนี้ นะครับ มีดก็จะมีหลากหลายยุคนะครับ ถ้าเป็นยุคเก่าเนี่ยก็จะเป็นมีดลักษณะคล้ายๆเหมือนเป็นแบบ เอ่อจะเป็นสนิมค่อนข้างเยอะ อันนี้จะเป็นยุคใหม่นะครับ ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเลสนะครับสแตนเลสแบบเนี้ย นะครับ แต่แบบนี้นี่นี่ถือว่าทนนะครับ ทนนะครับ นี่ นี่ สองเล่มเนี่ยก็จะเป็นหลวงพ่อกันหมดเลยนะครับ นี่ผมให้ดู นะครับ แบบนี้จะเป็นมีดที่เรียกว่ายุคยุคแบบยุคปลายแล้วนะครับ นี่ เนี่ยนะครับ นี่ นะครับ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อกัน นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูไหนๆก็ให้ดูแล้วนะครับ นี่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อบุญมีนะครับ นี่ นี่ นะครับ หลวงพ่อบุญมีก็จะราคาถูกหน่อย นะครับ แบบนี้ เนี่ยใบมีดถ้าเป็นยุคเก่าๆเนี่ยจะเป็นแบบนี้ขุยนะครับ เป็นเขาเรียกว่าสนิมขุยแบบนี้นะครับ จะเป็นเนื้อเนื้อแบบสนิมด้านในเลยนะฮะ อยู่ด้านใน เนี่ยนะครับ นะครับ แบบนี้ นะครับ เนี่ยอันนี้เป็นเหล็กเก่านะครับ เดิมๆเลยนะฮะ แบบนี้ นะครับ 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 เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะนะครับ ได้เล่มไหนมาก็จะเอามาลงคลิปให้พี่ๆได้ดูนะครับ ก็เอาเป็นว่าเผื่อนะครับ ก็เอาเป็นว่าเผื่อนะครับ พี่ๆท่านใดมีแบบในในคลิปเนี่ยนะครับ หรือมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ เก่าๆเนี่ย นะครับ จะได้นะครับ รู้ว่ามีราคาเล่นหานะครับ แล้วก็สามารถนะครับนำมาขายได้นะครับ นะฮะนำมาเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับ นี่ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะคิดซะว่า เอ้ย ช่องนะครับ ช่องนี้เนี่ยรับซื้อแต่พระนะครับ โดยเฉพาะหลวงพ่อโสธรนะครับ นะครับ อย่างอื่นรับไหม ผมรับนะครับ ผมรับทุกอย่าง นะครับ ปัจจุบันเนี่ยรับทุกอย่างเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสายเครื่องรางนะครับ เกจิคณาจารย์ แต่ก็ต้องบอกกันว่าเป็นเกจิดังๆนะครับ เครื่องรางเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยมีเยอะมาก แต่เครื่องรางที่เป็นลักษณะที่นิยมเนี่ยนะครับ ก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังพอมีบ้างนะครับ นะฮะ นะครับ พวกเครื่องราง พวกมีดหมอแบบนี้นะฮะ ผมรับนะครับ นี่รับหมด นะครับ นะฮะแบบนี้ นะครับนี่ให้ดู นะครับ นี่นะให้ดูนะครับลักษณะแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นเล่มใหญ่เล่มประมาณสักเอ่อน่าจะประมาณสักสิบเดี๋ยวผมดูไซส์นิดนึงนะรวมปอกรวมด้ามนะครับเดี๋ยวผมลองวัด โอเค ประมาณสิบเอ็ดนิ้วกว่าๆนะครับอันนี้ก็จะไซส์ใหญ่มาหน่อยนะครับแบบนี้ นะครับแบบนี้ก็เป็นเก่านะครับยุคยุคแบบว่าต้นๆเลยนะครับแบบนี้ อันนี้เป็นหลวงพ่อบุญมีนะครับ นี่ นะครับ จริงๆเนี่ยมีดนะครับมีดหมอเนี่ยหลวงพ่อมีเยอะมากนะที่มีชื่อแต่ก็จะบอกก่อนว่ามีราคาแพงๆเล่นหาราคาสูงๆเนี่ยนะครับก็จะมีไม่กี่หลวงพ่อนะครับหลักๆก็จะเป็นหลวงพ่อเดิม นะครับ นี่ นะครับนี่อันนี้เป็นด้ามไม้นะครับแกะงานดีมากนะครับละเอียดมาก นะครับเนี่ย ผมให้ดูคมมากนะครับ นี่ นะครับก็ประกาศไว้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ว่าพี่ๆท่านใดมีมีดหมอนะครับและอยากขาย นะครับหรือที่บ้านมีนะครับ ญาติมีอยากขายติดต่อเข้ามาขายผมได้เลยนะครับมีดหมอเนี่ยมีราคารับซื้อตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหลายๆหมื่นนะครับ นี่ นะครับแล้วแต่ความสวยแล้วแต่สภาพแล้วแต่เกจิคณาจารย์นะครับว่า หลวงพ่อนั้นเนี่ยนะครับเป็นที่นิยมนะครับขนาดไหน นะครับนี่ นะครับ ที่ราคาดีๆก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมแล้วก็หลวงพ่อกวยนะครับ นี่ นะครับ นะครับแต่บางเล่มเนี่ยนะครับบางเล่มเนี่ยผมอาจจะรับซื้อรับเช่าเนี่ยแพงกว่านะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีเนี่ยผมอาจจะต้องการเล่มนั้นๆนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยจะรับเช่าค่อนข้างราคาสูงกว่านะครับนี่โทษที นะครับแบบนี้ นะครับเผื่อพี่ๆท่านใดมีที่บ้านนะครับติดต่อมาขายผมได้เลยนะครับนี่ช่วงนี้ก็จะลงพวกเครื่องรางให้ดูนะครับนี่แบบนี้ นะครับมีดหมอนะฮะผมให้ดูนะครับ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นอีกเล่มหนึ่งนะฮะ นะครับมีดหมออันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อบุญมีเหมือนกันนะครับเจ้าของนี่พกแบบว่าติดตัวเก่ามากนะพวกนี้เนี่ยจะเป็นแบบแหมแบบว่าเออนะครับเป็นดีคล้ายๆเหมือนดีบุกเลยงานจะเป็นงานเก่านะพวกนี้นะครับ นะครับมีดส่วนใหญ่เนี่ยเป็นมีดตั้งแต่บรรพบุรุษเลยนะครับเก็บมาแบบว่าชั่วอายุคนเลยเห็นไหมสนิมแบบนี้ นะครับอันนี้เนี่ยสนิมมันจะขึ้นแบบ ขึ้นทั่วเล่มเลยนะฮะแบบนี้ นะครับก็ตามกาลเวลานะครับตามการเก็บรักษานะครับถ้าคุณเก็บดีดูแลดีเนี่ยมีดก็จะสภาพดีนะครับอันนี้ก็เจ้าของเขาพกนะครับ นี่ นะครับเห็นไหม ลายนะครับ นี่ นะครับจริงๆเนี่ยมีดเนี่ยเขามีแยกเยอะมากนะครับอย่างเช่นหลวงพ่อหลวงพ่อนู้นหลวงพ่อนี้นะครับแล้วก็ยังแยกเป็นช่างด้วย นะครับการดูมีดเนี่ยก็ดูตามความเอ่อเขาเรียกว่าตามความสามารถของแต่ละคนเลยนะฮะแต่หลักการเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะดูใบมีดนะครับดูการตอกดูด้ามมีดดูงานะครับดูเหล็กนะครับดูสนิม นะครับดูเงินดูนาคนะครับแบบเนี้ย นะครับก็ นะครับการดูมีด นะครับ นี่แบบนี้ นะครับเห็นไหม นี่อันนี้เป็นงานเก่า นะครับ เนี่ย นี่แบบนี้นะอันนี้ก็จะเป็นงา นะครับพวกเครื่องรางเนี่ยผมรับเช่านะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกชิ้นหนึ่งครับอย่างนี้นะครับพวกเครื่องรางตะกรุดนะครับตะกรุดเนี่ยผมก็รับเช่านะครับ นี่แบบนี้ นะครับตะกรุด นี่ ตะกรุดหนังนะครับ ตะกรุดหน้าผากเสือนะฮะอันนี้อันนี้เป็นหลวงพ่อเที่ยงนะครับนี่ แบบนี้ นะครับพวกตะกรุดเบี้ยแก้นะครับหมากทุย นะครับเครื่องรางต่างๆเนี่ย ผมรับหมดนะครับแบบนี้ นะครับ นะครับพวกตะกรุดแบบนี้เก่าๆแต่ของเดียวขอให้แท้ขอให้เดิมซึ่งซึ่งเดี๋ยวส่วนนั้นเนี่ยจะเป็นผมที่เป็นคนดูเองนะครับ นี่นะครับนี่แบบนี้นะครับ นะครับเผื่อท่านใดมีนะครับพวกเครื่องราง นี่เสือนะครับอันนี้เสือเอ่อเสือหลวงพ่อคง นะครับวัดวังสับปะรดนะฮะ นี่จังหวัดจันทร์นะครับแบบนี้ผมก็รับเช่านะครับ นี่ นะครับ นี่นะครับ นะครับ ใครมีมีดหมอนะครับยิ่งเก่ายิ่งดีเนี่ยสามารถส่งมาขายผมได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้ามงาหรือด้ามไม้นะครับ นี่ นะครับสภาพไหนนะครับช้ำๆเนี่ยนะฮะใช้มาเยอะผ่านกาลเวลานะครับที่คุณคิดว่าเอ้ยบางทีอาจจะเป็นเศษไม้เศษงาเศษอะไรที่แบบว่าเสื่อมสภาพไปแล้วนะครับแล้วยังแบบว่าเอออยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับอยากจะขายติดต่อมาขายผมได้เลยนะยินดีรับรับซื้อนะครับ นะครับราคานะครับมีตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นนะครับนี่แบบนี้ นะครับ ของปลอมค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ นะครับโอเคนะฮะก็ฝากพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะที่เข้ามาติดตามหรือว่าจะเป็นขาจรนะครับถ้าใครมีเครื่องรางนะสายหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกวยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องเอ่อเครื่องรางนะครับพระบูชาสามารถส่งมาขายผมได้เลยนะฮะยินดีรับเช่านะครับ นะครับ โอเคนะคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดมีติดบ้านไว้นะครับอยากขาย นะครับเศรษฐกิจแบบนี้ติดต่อผมมาได้เลยนะครับรับเช่าแน่นอนนะโอเคครับขอบคุณมากครับ